สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พูดคุยก่อนเลิกงานนะครับ เวลาสี่โมงเย็นนะครับ เวลาดีนะครับ แดดร่มลมตก วันนี้บรรยากาศดีนะครับ แดดเปรี้ยงทั้งวันเลย นะครับ แดดร้อนวันนี้ผมออกไปหน้างานมาก็ มีคลิปลงนะครับ ในช่องนะครับ วันนี้ก็เพิ่งอัปเกรดไปเผื่อใคร นะครับอยากเข้าไปดูนะครับ ก็ไปดูคลิปวิดีโอได้นะครับ เวลาเจ็ดนาทีครับ เพิ่งลงวันนี้ล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับก็พอลงเสร็จก็เลยมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จะได้บอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปดูเข้าไปชม วันนี้ก็มาคุยกันแนวเดิมนะครับ ก็เป็นแนวเกี่ยวกับที่ดิน นะครับ อยู่ที่เดิมนะครับห้องไลฟ์สดนะครับ บริษัท Beyond สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ห้องนี้ก็เกี่ยวกับขายผลิตภัณฑ์ครีมนะครับ เช่น Pure Face Go นะครับ แล้วก็สบู่เอลิสแล้วก็มีชนิดซองนะครับ แบบนี้นะครับ แบบซองห้าสิบกรัมนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องว่า ที่ดินนะครับ วันนี้เรา มีหลายอย่างเลยครับ มีทั้งการรังวัดที่ดินตรงกำแพงแสนนะครับนะครับ แล้วก็มีทั้งถมถมที่ดินตรงอำเภอลานคานะครับ เป็นโครงการที่สามนะครับ ผมก็ทุกเย็นนะครับจะมาเล่าเรื่องนะครับ แล้วก็มาอัปเดตนะครับ รายวันนะครับ แล้วก็อาจจะมีภาพวิดีโอเข้ามาแทรกนะครับ แต่ผมจะอัปเกรดวิดีโอนะครับ อัปเดตวิดีโอนะครับ เวลาที่ผมไปถ่ายหน้าที่ดินนะครับ ก็มี โครงการแต่ละโครงการนะครับ ที่ เรานำเสนอลูกค้านะครับ เป็นโครงการที่ดินผ่อนได้ ที่ดินผ่อนได้ ทั้งหมดนะครับ ในวิดีโอคลิปลองเข้าไปดู เรามีที่ดินผ่อนได้นะครับ ผ่อนรายเดือนเดือนละตั้งแต่ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาท ไม่ห้าบาทนะ สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไป ยัน นะครับ หลักหมื่นนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอนครปฐม ที่ผมลงไว้นะครับ ช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมเนี่ยครับ ก็มีอำเภอดอนตูมนะครับ บางเลน กำแพงแสน นครชัยศรีนะครับ เบอร์ที่ติดต่อก็เบอร์ด้านนี้เลยครับ สามารถแอดไลน์ได้ โทรโดยตรงได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก หรือจะเป็นเบอร์ทางออฟฟิศก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้า สามารถติดต่อได้หลายเบอร์นะครับ เราเป็นบริษัทนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนะครับ เป็นฝ่ายขายที่ดินของบริษัทพลิกอินพัฒนานะครับ เรามีตัวจดจำนองครบนะครับ ผ่อนกับเราได้โดยตรงนะครับ เรามีบริษัทนะครับ รองรับการจดจำนองการผ่อนอยู่แล้วนะครับ ชื่อบริษัทก้าวขุมทรัพย์จำกัดนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ เป็นนิติบุคคล เป็นในรูปแบบบริษัทนะครับ ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ใครสนใจที่ดินนะครับ ผ่อนได้นะครับ อยากเป็นเจ้าของที่ดิน โดยที่ไม่ใช้เงินก้อนนะครับ ใช้เงิน เพียงไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ผ่อนได้รายเดือนเหมือนเราซื้อรถคันนึงนะครับเหมือนเราซื้อมอเตอร์ไซค์คันนึงแต่ที่ดินเปรียบเทียบไม่ได้ครับที่ดินมีแต่เพิ่มนะครับรถมีแต่ลดแต่รถอาจจะได้ใช้งานแต่ที่ดินของเราก็ใช้งานได้นะครับพอผ่อนกับเราครบนะครับเราโอนโฉนดให้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับเหมือนเราซื้อรถเลยนะครับซื้อรถเราก็อยากใช้ใช่ไหมซื้อที่ดินเราก็อยากใช้เหมือนกันครับแต่ที่ดินอย่าลืมนะครับเป็นทรัพย์สินที่ไม่ใครสามารถเอามาผ่อนได้นะครับที่ดินหนึ่งแปลงอยากได้แปลงเปล่าๆว่างๆธนาคารไม่จัดให้นะครับเราต้องเราต้องมีเงินก้อนเงินสดแต่มาผ่อนกับผมนะครับมาผ่อนกับผมมาผ่อนกับบริษัททางพิกอินนะครับของเราโดยมีผมนะครับเป็น ตัวแทนนะครับเป็นผู้ขายนะครับถูกต้องนะครับมีลูกค้าที่ซื้อกับผมมากมายนะครับมาเช็คได้นะครับว่าของผมเป็นยังไงดูแล้วเป็นยังไงมีในสี่ถึงสี่อำเภอสิบห้าโครงการนะครับวันนี้ผมก็เพิ่งไปโครงการมาก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ มามารับฟังรับชมเพราะว่าที่ดินแบ่งขายมีหลายที่นะครับแต่ของเรานะ่ะคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยครับคือถนนไฟฟ้าน้ำประปาครับโฉนดครุฑแดงนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาลองฟังมาลองดูใครเข้ามาชมแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นแค่การไลฟ์สดนะครับแต่ถ้าสนใจนะครับเข้าไปดูในช่องนะครับช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นะครับกดเข้าไปดูไม่ต้องกดติดตามก็ได้ครับเข้าไปดูเข้าไปรื้อดูนะครับเราอัปเดตนะครับทางผมนะครับทางช่องที่ผมทำเป็นช่องส่วนตัวนะอันเนี้ยผมจะอัปเดตตลอดแล้วก็สามารถติดตามได้ในนะครับแอปเขียวแอปดำได้หมดนะครับที่ดินผ่อนได้นครปฐมผ่อนที่ดินนครปฐมแล้วก็พลิกอินพัฒนานะครับทุกอย่างนะครับชัดเจนนะครับ มีรายละเอียดมีสัญญาครบนะครับเราสำนักงานเรานะครับสำนักงานขายตั้งอยู่ที่อำเภอดอนตูมนะครับนะครับตัวนี้ก็ ถ้าคนใครเคยเข้ามาแล้วก็เคยซื้อกับผมก็กดข้อความทักทายได้นะครับสอบถามเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นนะครับ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์มาถ้าไม่อยากโทรก็ add ไลน์มาดูรูปขอ location นะครับแล้วก็ขอตารางผ่อนได้นะครับของเราผ่อนง่ายๆครับมีเริ่มตั้งแต่เดือนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับขึ้นไปนะครับ สี่พัน ห้าพัน ผ่อนได้นะครับเป็นเจ้าของกันง่ายๆครับที่ดินนะครับเราเน้นนะครับเน้น คนที่อยู่ในอีกระดับหนึ่งนะครับเขาไม่มีเงินสดแต่เขาอยากมีที่ดินนะครับใครที่ยังเช่าบ้านอยู่นะครับยัง อยากได้ที่ดินสักแปลงนะครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานหรือว่าเก็บไว้เป็นที่อยู่อาศัยยามแก่ยามเฒ่าตอนนี้เราทำงานเรามีแรงเราทำไปก่อนนะครับแต่ถ้าอยากมีที่ดินมาผ่อนกับเรานครปฐมเป็นจังหวัดที่สวยงามนะครับมีทั้งคาเฟ่นะครับมีความเจริญอยู่ห่าง ไม่ห่างไกลนะครับไม่ห่างไกลกรุงเทพแถมตัวรอบจังหวัดที่เราติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุพรรณนะครับบุรีราชบุรีนะครับนนทบุรีนะครับปทุมธานีแล้วก็กรุงเทพนะครับ โซนตรงนี้ครับนครปฐมได้ได้อิทธิพลนะครับความเจริญมาจากกรุงเทพถูกไหมฮะเพราะว่าตั้งแต่พุทธมณฑลนะครับสามพรานนะครับตรงนั้นก็เจริญเข้ามาตอนนี้ก็มาที่นครชัยศรีนะครับแล้วก็ไล่มาไม่ว่าจะเป็นดอนตูมนะครับบางเลนกำแพงแสนโซนแต่ละโซนนะครับทุกอย่างมีจุดขายหมดนะครับของเราจะเน้นใกล้ร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับโลตัสนะครับ ซี เจ นะครับตอนนี้ใกล้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด่วนนะครับ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ทางด่วน บางใหญ่กาญจนบุรีนะครับเราก็มีที่ดินที่ใกล้ทางด่วนนะครับเพียงทางด่วนไม่เกินสิบนาทีนะครับเจ็ดนาทีสิบนาทีแล้วก็ไม่เกินสิบห้านาทีก็มีนะครับเรามีหลายโครงการมีทั้งหมดสิบห้าโครงการให้ทุกท่านนะครับเลือกนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องแบบนี้แล้วก็คอยอัปเกรดนะครับอัปเดตนะครับโครงการแต่ละโครงการของผมมีทั้งหมดสิบห้าโครงการก็จะมาให้ดูไม่ใช่ของผมละของบริษัทแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าผมรวยเกินนะครับเป็นของบริษัทนะครับที่ผมขายอยู่นะครับแล้วก็คอย ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับคอยดูแลนะครับ การขายนะครับเป็นการตลาดนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีที่ดินแปลงสวยๆนะครับมั่นใจได้ว่าซื้อกับเราได้ที่ดินแน่นอนนะครับไม่ได้ว่าไปหลอกไปล่อและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมจะมีข่าวดีแล้วนะครับตอนนี้ข่าวดีถ้าใครฟังไว้เก็บล็อกไว้เลยนะครับจะมีนะครับโครงการนะครับเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านเป็นบ้านสวยๆนะครับแล้วก็อยู่ในที่ดินของโครงการของเรานะครับแล้วก็สามารถผ่อนได้พร้อมบ้านนะครับต่อไปจะมีผ่อนได้พร้อมบ้านแล้วนะครับสำหรับทางเลือกสำหรับลูกค้าที่เครดิตเสีย นะครับเครดิตไม่ดี นะครับผ่านผ่านทางผ่านทางนี้ก็สามารถผ่อนกับเราได้เลยธรรมดาเราจะให้ผ่อนแค่ที่ดินเปล่านะครับแต่ตอนนี้สามารถผ่อนเป็นบ้านได้แล้วนะครับมีบ้านมีอะไรได้แล้วนะครับก็เลือกทำเลตามที่คุณลูกค้าอยากได้นะครับเลือกขนาดนะครับแล้วก็เลือกแบบบ้านเราจะมีแบบบ้านให้เลือกว่าอยากได้แบบไหนและมีตารางผ่อนนะครับสำหรับตรงนี้ง่ายๆนะครับเรามีกฎเกณฑ์ง่ายๆนะครับเราไม่ใช่เครดิตอยู่แล้วครับไม่ต้องหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้บ้านก็กู้ก็ได้แต่ของเราจะเป็นบ้านสำหรับเข้าถึงนะครับราคาไม่แพงก็คือหลักหลักคือล้านต้นๆนะครับแล้วก็เนื้อที่ทำเลไม่ต้องห่วงครับเราคัดสรรอยู่แล้วธรรมดาเราเชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับที่ดินตรงนี้มานานหลายสิบปีแล้วนะครับเราเปิดมาหลายสิบปีแล้วนะอยากให้ทุกท่านนะครับติดตามนะครับการพัฒนาการก้าวหน้าของ ทีมงานนะครับแล้วก็ฝ่ายบริหารของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับพัฒนาขึ้นยังไงเราทำจริงลงทุนจริงนะฮะวันนี้ถ้าไปเห็นโครงการก็จะเห็นนะครับการถมดินแต่ละที่การเทถนนนะครับใช้ทุนหลักล้านนะฮะมันมันใช้เยอะนะครับมันใช้เยอะแล้วการพัฒนาแต่ละอย่างนะครับเราลงทุนก่อนเรามาให้ผ่อนนะครับหรือว่า อย่างนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะครับ <laughs> ถนนเราเทคอนกรีตด้วยนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆครับบอกต่อกันนะครับนะครับคอยอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่านะครับแล้วก็ที่ดินเปล่าพร้อมบ้านบ้านหลังใหม่นะไม่ใช่บ้านเก่านะครับบ้านสร้างใหม่นะครับเป็นบ้านเหมือนอ่า อ่าแบบว่ายังไงอ่ะคือคุณลูกค้ามาดูที่ดินอยากได้บ้านนี้อ่ะรอหน่อยนะวางดงวางดาวอะไรเงี้ยก็ผ่อนมานะครับแต่เราไม่ใช่เครดิตหรือจะกู้ธนาคารก็ได้นะครับถ้าใครเครดิตดีก็กู้เลยนะครับอยากได้ทุกอย่างนะครับทุกอย่างนะครับ มีมีการลงทุนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีฐานลูกค้าไม่แค่ฐานลูกค้าผมอย่างเดียวก็เป็นหลักร้อยร้อยคนนะครับหนึ่งหนึ่งปีผมขายได้ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบแปลงอยู่แล้วนะครับอย่างปีนี้ได้เยอะหกสิบแปลงก็มีลูกค้าที่ผ่อนตรงกับผมแล้วก็ได้โฉนดไป ทำมาก็เป็นนับร้อยแล้วนะครับก็มั่นใจได้ครับตรวจสอบได้นะครับชัดเจนนะครับผมสมชายนะครับผ่อนที่ดินนครปฐมบริษัทพิกอินพัฒนานะครับก็วันนี้ก็ได้มาเปิดตัวธรรมดาผมจะทำคลิปในช่องผมอะเล่นๆนะเล่นๆแบบว่าง่ายๆแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มจะเข้ามาและเริ่มกระชับเริ่มลงตัวเพราะก่อนนั้นมันจะเป็นช่วงโควิดเราก็ยังไม่อยากจะเดินหน้าเต็มที่แต่ตอนนี้เราเข้าใจว่าเศรษฐกิจในการผ่อนนะครับของทุกท่านอาจจะมีการช็อตอาจจะมีการเสียเครดิตนะครับบูโรไม่ดีนะครับการหมุนเงินที่ไม่คล่องก็ทุกคนสามารถปรับตัวได้ครับใครไม่รับเรารับนะครับเรารับเรารับผ่อนแล้วก็เข้าใช้พื้นที่ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผ่อนลมนะครับเป็นผ่อนและต้องได้จริงนะครับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันตอบโจทย์กับตัวคุณลูกค้าเองก็คือการเลือกนะครับการเลือกความถูกใจการเลือกความชัดเจนว่าคุณลูกค้าชอบในสิ่งที่โครงการจัดให้หรือไม่นะครับแต่ละคนมีจุดขายไม่เหมือนกันแต่ละบริษัทมีจุดขายไม่เหมือนกันนะครับก็อยากให้คุณลูกค้านะครับ เข้ารับ นะครับช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นะครับหรือบริษัทพลิกอินพัฒนาเนี่ยเข้าไปนะครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกนะครับไม่ซื้อตอนนี้ไม่เป็นไรครับผมขายที่ดินมานะครับลูกค้าบางท่านหกเดือนซื้อนะครับบางท่านก็หนึ่งปีซื้อนะครับเราต้องมีเวลานะครับในการตัดสินใจดูหลายๆที่ครับบ้านอยู่กับเรานานๆมันเป็นเงินก้อนใหญ่ครับเป็นเงินก้อนนั้นเราซื้อบ้านหนึ่งหลังเราต้องดูก่อนว่าทำเลนี้ดีไหมเราซื้อที่ดินหนึ่งที่เราต้องดูว่าเราจะไปทำอะไรถูกไหมฮะทุกอย่างนะครับผมก็คัดสรรมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับทางทีมงานหรือว่าเจ้าของบริษัทก็คัดสรรมาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามช่องนี้ครับเป็น เอฟ ซี ของผมหรือว่ากดติดตามก็อยากจะให้สิ่งดีๆนะครับกับ เอฟ ซี นะครับคือ เอฟ ซี ได้ผมก็ได้ผมได้เงินอยู่แล้วครับผมขายนะผมพูดตรงๆว่าผมเป็นนายหน้าผมได้เงินอยู่แล้วแต่จะมีนายหน้าที่ไหนมาเปิดความจริงใจอย่างนี้ครับครับขายผมได้ผมได้ไม่เยอะหรอกครับผมไม่ได้ได้ขายเหมือนนายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ผมได้ก็ได้เป็นแปลงเหมือนเป็นค่าคอมมิชชั่นแต่ถามว่าคุณลูกค้าได้อะไรคุณลูกค้าที่มาซื้อกับผมหรือว่า เอฟ ซี ที่มาซื้อกับผมนะครับก็ได้ความชัดเจนได้ของที่ซื้อแล้วได้จริงๆนะครับคนเรานะครับ หนึ่งหนึ่งครั้งผมเคยฟังมาหมดแล้วนะครับ ว่าไปซื้อตรงนู้นมาซื้อตรงนี้มามีปัญหาอะไรนะครับ เราปิดระบบเราปิดทุกอย่างให้มันอยู่ในระบบนะครับ เราปิดให้มันหมดแล้วทุกอย่างมันจะเดินไปด้วยด้วยความสวยงามนะครับ แล้วก็ด้วยประสบการณ์นะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่มีในมือที่ลูกค้าที่มีในไลน์เนี่ยในโทรศัพท์ผมเนี่ย ลูกค้าที่มีในโทรศัพท์ในข้อมูลทุกอย่างนะครับ ในเครื่องนี้นะครับ ก็ แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า ตรงเนี้ยมันทำแล้ว เหมาะสมนะครับ ตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่ม เป้าหมายแบบที่ต้องการก็คือที่ดินผ่อนได้โดยไม่ใช้เครดิตใช้บัตรประชาชนใบเดียวแบบนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ สิบสาม นาทีแล้วครับ คุยเรื่องแบบว่าเครียดๆมาเยอะแล้วครับเนี่ยครับเครียดๆมาเยอะแล้ว วันนี้เราก็คุยคุยถ้าใครเข้ามาตอนหลังนะครับกลับกลับไปย้อนดูได้นะครับ ว่าผมพูดอะไรไปบ้างตอนช่วงแรกก็วันนี้มีข่าวดีๆเข้ามานะครับ ว่าจะมีโครงการดีๆเข้ามาแล้วนะครับ โครงการดีๆเข้ามาแล้ว เราจะไม่ได้ขายแค่ที่ดินเปล่าแล้วครับ เราจะมีบ้านด้วยนะครับ แต่ขอทำการตลาดอีกนิดนึงนะครับ อาจจะ มีการตลาดนิดนึง ตรงนี้ก็ เลือกได้เลยครับ โครงการไหน สิบห้า โครงการเข้าไปดูได้เลยนะฮะ เรามีโครงการเยอะ เข้าไปดูในโพสต์ผมก็ได้นะครับ หรือว่าเข้าไปติดตามที่ช่องตาต้อง หรือไม่ติดตามก็เข้าไป ลื้อๆดูวิดีโอนะครับ วิดีโอเก่าๆ ลองเข้าไปดูครับ โครงการเราเยอะ แต่เมื่อก่อนเราขายแต่ที่ดินเปล่า ตอนนี้เราก็จะทยอยนะครับทำตอบโจทย์ลูกค้า ลูกค้าถามถึงมากเลยครับ ว่ามีเป็นบ้านด้วยไหม แล้วก็ผ่อนเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับ บ้าน บ้านมือหนึ่งก็จริงๆอ่ะมีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าทำเป็นบ้าน ขายอยู่แล้วเป็นโครงการนะครับ สวยๆ แต่ ต้องผ่อนกับธนาคาร แต่คราวนี้เราจะเป็นแบบว่าผ่อนเองแหละ ก็คือ เรามาผ่อนกับเราได้เลยนะครับ ก็ อนาคตนะครับ รออีกนิดนึงก็ติดตามผมไว้นะครับ อัปเดตไว้นะครับ หลังแรกมาเมื่อไหร่หลังต่อไปก็เป็นพลุแล้วครับ ผมพูดจริงนะครับ เพราะว่ามีลูกค้านี่รอที่จะ บออ่าเขาเรียกว่ารอไงรอที่จะจะจะตอบความต้องการเรื่องอ่าบ้านผ่อนไม่ใช่เครดิตอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับแล้วแถมเขาอยู่ได้ด้วยนะครับเขาอยู่ได้เลยนะไม่ใช่ว่าผ่อนให้ครบก่อนแล้วค่อยเข้าไปอยู่ไม่ใช่ผ่อนผ่อนไปอยู่ไปครับสบายทำงานไปนะครับสำหรับคนที่มองหาวัยเกษียณบ้านสักหลังหนึ่งบรรยากาศดีๆนะครับติดริมนานะครับหรือว่าติดริมน้ำนะครับสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับไม่ห่างไกลรถติดนะครับแต่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับไม่ไกลแหล่งที่ท่องเที่ยววัดลง <coughs> วัดโรงเรียนนะครับ <coughs> ประธานทุกคนนะครับ <coughs> สำลักน้ำลายพูดเยอะ <laughs> สำลักน้ำลายนิดนึงนะครับก็วันนี้มาอัปเดตเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ผมถือกล้องไกลหน่อยเสียงอาจจะห่างๆนิดนึงนะผมไม่ได้ใช้ไมค์นะเพราะผมอยู่ในห้องไลฟ์นะครับ
อีนี่ไงขี้เหร่นี่ จอยมากเลยอะสองจอยอืมจอยด้วยเหรอใช่ไหม
ก็ วันนี้ก็พูดคุย เรื่อง
จอยจอย
ดีๆที่ผ่านมาในตอนแรกกลับย้อนดูได้นะครับ
มีสองจอย เออไอจอยร้องใช่แล้วไอจอยขายชมพูอืมแต่อีเนี่ยเมื่อก่อนน่าเกลียดมาก
หรือว่าเพื่อนๆนะครับอยากดู นะครับ
ไม่สวย อืม
แปลงการอัปเดตนะครับโครงการแต่ละโครงการนะครับการพัฒนานะครับเข้าไปดูที่ช่องตาต้องเลยนะครับช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้กดเข้าไปกดเข้าไปรื้อดูนะครับ
เป็นที่ห้าสิบหรือร้อยห้าสิบ จอยใช่ไหมคุ้น ที่คนที่ผมร้อง อืม เขาทำเดี๋ยว
ช่องนี้มันจะมีทั้งกิจกรรมก็คือผมทำอาหารนะครับกิจกรรมเก่าๆเมื่อก่อนอ่ะผมจะทำช่อง
เขาเยอะมาก เขาสวย
YouTube นะครับช่อง YouTube เกี่ยวกับการไปเที่ยวช่วงโควิด
เนี่ยชอบ
สังเกตได้ถ้ากลับไปดูภาพเก่าๆย้อนไปนะครับที่ผมทำวิดีโออ่ะ
เออสั่งสองสีสอง เก้าสิบแปดบาท
เวลาผมไปเที่ยวที่ที่เขาไปเที่ยวกันอ่ะไม่ค่อยมีคนเพราะว่าผมไปเที่ยวช่วงโควิดผมจะทำช่องแต่คราวนี้พอผมทำช่องได้สักพักผมก็
แต่แต่ว่าเห็นคนเขาซื้อสีเทากันเยอะ
เลย มาทำขายที่ดินก็เลยเน้นแต่ขายที่ดินก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะทำช่องแต่ตอนนี้ผมกลับมาที่จะมาอัปเกรดมาอัปเดตเพื่อนๆรู้ว่าอาชีพที่ผมทำเนี่ยมันเป็นอาชีพแบบไหนนะครับแล้วก็อยากจะส่งผ่านส่งต่อให้
แต่ว่าขึ้นกล้อง ห้าร้อยสิบ ส่งฟรี
เอฟ ซี นะครับหรือว่าคนที่เคยติดตามผมนะครับว่าเออมันมีที่ดินแบบผ่อนอย่างนี้ด้วยหนึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้แต่ละคนนะครับเพราะว่าที่ดินนะครับแบ่งขายบางทีแปลงมันใหญ่ถูกไหมฮะแปลงมันประมาณไร่สองไร่สามไร่สิบไร่เรามาแบ่งซอยแล้วขายนะครับเผื่อใครกำลังคิดอยู่ใครอยากจะนี่อยู่ก็โทรมาคุยโทรมาปรึกษาได้นะครับเรา
ไม่ใช่รองเท้าอย่างที่เองแชร์ป่าวะ ใช่อันนี้มันแชร์รองเท้า เป็นรองเท้าอย่างล้วน
เนี่ยพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับพิมพ์ปรึกษาได้คือ
เนี่ยเออ เออถ้าอย่างเงี้ยสวย อีว่ากดซูมเอง
ผมไม่ได้เน้นอะไรครับคือเรา
กดซูมราคาไว้อะ
มีการช่วยเหลือกันมันเป็นเรื่องปกติครับของ
อันนี้สวยน่ารักอันนี้สวยนะ
ของเขาเรียกว่าการทำงาน
สวยสวยอันนี้สวยกว่า
คือลูกค้าโทรปรึกษาได้ครับคือเราเราช่วยได้ครับก็ช่วยถ้าเราช่วยเราบางเรื่องเราไม่รู้เราก็บอกไม่รู้นะครับแต่เรื่องไหนที่ผมรู้ผมจะไม่กักไม่ไม่ไอ้นี่ไว้อยู่แล้วครับเพราะว่าการทำที่ดินที่ผมทำเนี่ยมันเป็นของบริษัทอยู่แล้วนะครับแต่บางเรื่องบางอย่างเนี่ยเราแค่บอกเทคนิคบอกทริคนะครับในการขายนะครับได้ มันคือทำที่ดินแบ่งขายอ่ะมัน มันทำตามกันยากนะผมว่านะเพราะว่าทำในแบบที่ที่ผมอยู่ในบริษัทเนี่ยมันใช้เงินทุนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลงเทถนนคอนกรีตนะครับเหล็กนะครับไวเมดนะครับท่อระบายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแปลงทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการถมดินปรับนะครับไหนจะโอ้โห หลายอย่างครับทำถ้าทำแล้วไม่มีบริษัทเป็นของตัวเองก็คือไม่มีบริษัทปูนเป็นของตัวเองไม่มีบริษัทโรงปูนโรงท่อเป็นของตัวเองก็บ่อดินเป็นของตัวเองนี่ยากผมพูดได้เลยยาก แต่เป็นแนวทางได้ลองดูได้นะครับผมก็ จะไลฟ์สดอัปเดตอย่างนี้นะครับทุกวันนะครับถ้าวันไหนผมไม่หยุดผมจะอัพทุกวันนะตอนแรกผมว่าจะอัพที่บ้านผมแต่ที่บ้านผมมันเสียเวลา พักผ่อนนะครับบางทีผม ก็คุยกับลูกค้าด้วยตอนสองสามทุ่มอย่างนี้ครับเพราะว่ามีลูกค้าสนใจบางทีลูกค้าเขาก็ปากต่อปากนะครับเขาผ่อนกับเราแล้วสร้างบ้านแล้วแล้วมีคนสนใจเป็นเพื่อนเขาเขาก็แนะนำมาซื้อกับผมนะครับก็มีนะครับหรือไม่ก็เป็นลูกค้าที่ญาติพี่น้องนะครับอยากได้เขาซื้อและเขามีตัวอย่างและซื้อแล้วได้จริงซื้อแล้วมีโฉนดนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับทุกอย่างมันมีรายละเอียดมีดีเทลมีกติกาไม่มีอะไรง่ายนะครับไม่มีอะไรง่ายถามคุยกับผมอยากผ่อนผ่อนได้ครับแต่ต้องรับกติกาให้ได้นะครับกติกาง่ายๆนะครับบัตรประชาชนใบเดียวไม่ใช่เครดิตบูโรนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องเงินอย่างเดียวต้องผ่อนนะครับต้องผ่อนต้องใช้มีค่าใช้จ่ายเริ่มแรก หนึ่งหมื่น บาทก็คือค่าทำสัญญาแค่นั้นเองครับทำสัญญาก็ทำสัญญาที่สำนักงานนะครับสำนักงานขายมีเอกสารชัดเจนเพราะว่าการซื้อขายที่ดินต้องมีสัญญาจะซื้อจะขายนะครับเป็นหลักฐานหลักประกันนะครับถ่ายบัตรประชาชนเซ็นกันให้ครบนะครับ แล้วก็ผ่อนมีใบเสร็จรับรองมีใบเสร็จ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับชัดเจนนะครับเพราะของเราบริษัท พิกอินนะครับเสียภาษีถูกต้องนะครับทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ยังไงก็ย้ำตรงนี้นะครับสนใจที่ดินนะครับผ่อนได้นะครับ อำเภอในสี่อำเภอนี้นะครับอำเภอดอนตูมอำเภอบางเลน กำแพงแสนและนครชัยศรีนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามไว้นะครับถ้าใครสนใจหรือว่าคนที่เข้ามาแค่มาดูผ่านๆหรือมาดูเฉยๆแต่ ได้ยินแล้วว่าเออที่ดินผ่อนได้ตรงนี้น่าสนใจก็อยากให้ทุกคนนะครับ ติดตามไว้เดี๋ยวช่องหายแต่จำง่ายครับช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนครปฐม นะครับจำง่ายๆครับตรงนี้ไม่ยากนะครับก็คุยกันเดี๋ยวปรับกล้องสูงนิดนึงฮะขี้เกียจก้มหน้านะฮะ กล้องสูงนิดนึงอ่านี่ ทำไมต้องสะพายกระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าผมอะมีโทรศัพท์นะครับ มีโทรศัพท์ มีโทรศัพท์เยอะนะครับมีเครื่องที่ไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็มี power bank มีที่ชาร์จครบหมดนะครับมียาดมยาดมอะไรเงี้ยเนี่ยสายทรงสายชาร์จมีครบหมดนะครับเราต้องเก็บนะครับแล้วเวลาเราคุยลูกค้าผมก็เวลาไปทำงานก็จะใส่เสื้อคลุมนะครับกันแดดออกไปนะครับใส่แว่น นะครับออกไปคุยกับลูกค้า ครีมที่ผมใช้ผมก็นี่ครับเพียวเฟกโกนะครับบำรุงผิวนะครับทำให้ผิวหน้านะครับ ทำให้ผิวหน้าดูชุ่มชื้นนะครับเพราะเราต้องไปโดนแดดโดนลมโดนฝุ่นนะครับนี่สบู่ตัวนี้เขาจัดนะครับจะจัด กระจัดคราบนะครับเซลล์ที่เสื่อมถอยนะครับ พอเซลล์เสื่อมมันจะเป็นอ่าเหมือนเป็นแบบเปลือกนะครับพอเราล้างล้าง เอาพวกเซลล์ผิวที่เสียที่เก่าออกนะครับเราก็จะผัดผิวใหม่เป็นหน้าที่ใสปิ๊งอย่างนี้นะครับแหมไม่ปิ๊งนะครับ ก็ตามนี้นะครับยังไงขอบคุณมากนะครับตั้งแต่ตอนเริ่มไลฟ์จนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามาติดตามถ้าใครกดติดตามก็ขอบคุณด้วยครับใครกดถูกใจก็ขอบพระคุณมากนะครับยังไงก็ฝากช่องดีด้วยนะครับช่องตาต้องนะครับที่ดินผ่อนได้นครปฐม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า มีภารกิจฟิชโชนะครับที่ต้องไปทำก่อนเลิกงานห้าโมงเย็นนะครับก็ต้องไปทำก่อนเพราะว่าติดนิดนึงติดเรื่องงานนิดนึงนะครับ ติดเรื่องงานนิดนึง ก็ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับคลิปวิดีโอด้านในครับ โทรมาได้ add ไลน์ได้ครับศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง หก สาม หกนะครับศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หกหรือว่าจะโทรเข้าสำนักงานก็ได้ครับศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้านะครับสอบถามศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้านะครับก็กดให้ตรงนะครับกดให้ชัดนะครับยังไงโทรเข้ามาจะมีถ้าเป็นเบอร์บริษัทศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง หก ห้าจะมีแอดมินคอยรับโทรศัพท์ครับแปดโมงเช้านะครับถึงห้าโมงเย็นนะครับทุกวัน นะครับแต่ถ้าจะคุยกับผมนะครับตรงๆหรือว่าจะแอดไลน์มาคุยกันนะครับก็ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง หก สาม หก ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หก หนึ่ง หก สาม หกยังไงยินดีนะครับ สำหรับคนที่นะครับสนใจที่ดินนะครับผ่อนได้อำเภอสี่อำเภอนี้ในจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอดอนตูมบางเลนกำแพงแสนนครชัยศรีนะครับยังไง ขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนครับ